สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผมที่รีวิว และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องโทริโกะซีซั่นสอง part ที่ สิบสาม กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมเชื่อมือไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โคมัตสึว่ายน้ำได้ช้ามากวาบุโทระที่นำอยู่โดนป้าเซสึแซงหายไปเลยคืนที่ป้าเซสึวิ่งทำเอาโคมัตสึจมน้ำไปป้าเซสึถึงฝั่งเป็นคนแรกตามมาด้วยซาอุดวาบุโทระโทนความเร็วเสียงตัดมาที่สเตเดียมมีเชฟคนหนึ่งที่เพิ่งตื่นจากการนอนเป็นเชฟได้ชื่อว่าเป็นตำนานถึงจะเคยลงแข่งแค่ครั้งเดียวแต่ครั้งนั้นก็ได้แชมป์ไปครองชื่อของเขาคือเทนงูบันถ้าซีบ้าคือตัวป่วนของนักล่าอาหาร บันก็เป็นตัวป่วนของฝั่งเชฟ บันสูดลมหายใจเข้าสุดปอด แล้วตะโกนให้ทุกคนเงียบ พลังเสียงทรงพลังมาก แน่นอนว่าซีบ้าไม่ยอมแน่ ซีบ้าปล่อยกระสุนเสียงออกไปหาบันทำเอากระเด็นกลับไปเลย บันที่ได้รับคำท้าทายจากซีบ้าก็กระโดดมาที่โต๊ะจตุรเทพ บันตีค่าตัวเองไว้สูงมาก คิดว่าซีบ้าอยากเป็นคู่หูของเขา แต่เปล่าเลยจตุรเทพทั้งสี่คนเอาแต่พูดถึงโคมัตสึแถมยังแย่งโคมัตสึต่อหน้าบันอีกนั่นทำให้บันสนใจในตัวโคมัตสึขึ้นมา เขาจะไปดูให้เห็นกับตาว่าโคมัตสึแจ๋วแบบที่สี่จตุรเทพพูดไว้หรือเปล่าบันกระโดดไปด้วยความเร็วที่สูงมากตัดมาที่โคมัตสึตอนนี้โคมัตสึว่ายเข้ามาถึงฝั่งได้แล้ว ข้างหลังเขามีคนกำลังตามมาอยู่ คนคนนั้นคือบันนั่นเอง ใช้เวลาไม่นานบันก็ตามมาทัน พอเจอเข้าจริงๆ บันก็ต้องเออเพราะโคมัตสึทั้งเรียบร้อย ตัวเล็กหน่อมแนมไม่เหมือนภาพที่คิดไว้เลย บันพูดสารพัดคำดูถูกใส่โคมัตสึแต่ช่างเถอะตอนนี้คือการแข่งวัตถุดิบที่วางอยู่เป็นสิ่งที่เชฟคนอื่นไม่ได้เลือกไป โคมัตสึเดินเข้าไปเลือกอย่างมีความสุขสำหรับโคมัตสึแล้วถึงวัตถุดิบจะธรรมดาแค่ไหนแต่นั่นก็ยังเป็นวัตถุดิบอยู่ดีบันอึ้งกับภาพที่เห็นเพราะโคมัตสึได้ยินเสียงของวัตถุดิบโคมัตสึอยากจะเอากลับไปทั้งหมดแต่ตัวเขาไม่สามารถทำได้บันที่ถูกชะตากับโคมัตสึขึ้นมาก็แบกวัตถุดิบขึ้นหลังไปจนหมดจากนี้ก็ได้เวลาปั่นจักรยานแล้วแมนซัมขี่ยีราฟเบิกมา มันไวต่อความอันตรายมาก ถ้าเห็นอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ ก็จะร้องทันที ที่การแข่งป้าเซสึนำไปไกลมาก คนที่ตามป้าเซสึได้มีอยู่สองคนคือซาอุดและยูดา ระหว่างทางที่ขี่จะมีสัตว์ดุร้ายอยู่ แต่กลุ่มป้าเซสึก็ขี่ผ่านอย่างรวดเร็ว กลุ่มที่ตามมาคือจิรุและไลท์เบลเลอร์ ทั้งสองก็ผ่านมาได้แบบง่ายๆเหมือนกัน ที่ลำบากจะมีแต่กลุ่มเชฟที่ไม่เก่งเรื่องต่อสู้โทริโกะนั่งกินแบบสบายใจในขณะที่คู่หูกำลังแข่งอยู่ แสดงว่าโทริโกะต้องมั่นใจมาก เชฟกลุ่มหลังๆกำลังปั่นอย่างตั้งใจ ตอนเองที่มีอะไรบางอย่างตามหลังพวกเขามา บันพุ่งมาด้วยความเร็วที่สูงมาก แถมยังหิ้วโคมัตสึมาด้วย โทนใช้พลังความเร็วเสียงวาบุโทระก็เอาน้ำมันมาทาล้อเพื่อให้ปั่นได้ลื่นขึ้น แต่ก็เจอบันเอาจริงแซงข้ามสะพานหินไป บันกระทืบสะพานพังทำให้คนอื่นข้ามมาลำบาก แต่ไม่ได้กลุ่มป้าเซสึตอนนี้ถึงจุดที่ต้องเอาเครื่องครัวแล้ว ทั้งสามคนพุ่งผ่านไปเร็วมาก มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็นเลย อีกแค่นิดเดียวจะมาถึงเส้นชัยกันแล้ว แล้วคนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกคือ ตรานตราน บันและโคมัตสึเข้าเป็นคนแรก บันให้เหตุผลว่าเขาจะรีบมาเคลียร์พวกคนแก่ให้พ้นทางคนรุ่นใหม่ เรียกป้าเซสึว่ายายแก่ ซาอุดกับยูดาก็กลายเป็นตาแก่หนวดเบอร์หนึ่งและเบอร์สองการแข่งนี้ไม่ได้จบแค่การเข้าเส้นชัย แต่ต้องทำอาหารให้กลุ่ม จี เซเว่น ประเมินด้วย คนที่จะได้ทำเป็นคนแรกคือโคมัตสึจากข้อมูลแล้วโคมัตสึจะใช้มีดเมลคู่ใจของเขา แต่พอเปิดออกมาดูกลับเป็นแค่มีดธรรมดาเท่านั้น โคมัตสึตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เพราะด้วยความสามารถของเขาแล้วไม่สามารถเข้าเส้นชัยได้เร็วขนาดนี้แน่ โคมัตสึเลยใช้แค่มีดธรรมดาเป็นการทดแทน เขาอยากจะสู้แบบซื่อตรงที่สุด พอถึงการทำอาหารโคมัตสึก็กดดันสุดๆ เชฟระดับโลกกำลังมองเขาอยู่แต่พอโคมัตสึมองไปที่วัตถุดิบก็เปลี่ยนไป จากมือที่สั่นก็นิ่งขึ้น โคมัตสึเลือกวัตถุดิบขึ้นมา มันคือปูเปลือกแข็ง เปลือกของมันแข็งเหมือนกับเพชร การปรุงด้วยมีดธรรมดาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่โคมัตสึก็โชว์ให้ดูว่าเขาเจ๋งแค่ไหน แค่สอดมีดเข้าไป เปลือกของปูก็หลุดออกมาแล้ว ผ่านไปไม่นานอาหารก็ถูกปรุงจนเสร็จ ทีแรกมันดูเหมือนปูเปลือกแข็งธรรมดา แต่ว่าข้างในมันเป็นข้าวผัด กลุ่ม จี เซเว่น ที่ได้กินก็พอใจกันมาก หลังจากนั้นก็ถึงเวลาของเชฟทุกคน จนมาถึงการประกาศผล โคมัตสึเกือบจะเดินกลับแล้ว เพราะคิดว่ายังไงก็ไม่มีชื่อเขาแน่ๆ และแล้วชื่อของโคมัตสึก็ถูกประกาศออกมา การแข่งต่อไปคือตาชั่งมรณะจะใช้คุกกี้เสี่ยงดวงในการหาคนมาแข่ง แล้วเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เพราะคนที่ต้องแข่งคือโคมัตสึอีกแล้ว ครั้งนี้ได้แข่งกับวาบุโทระ กติกามีอยู่ว่าทั้งสองจะขึ้นมาอยู่บนตาชั่ง วัตถุดิบที่ได้จะมีน้ำหนักเท่ากัน ทั้งสองจะต้องทำอาหารให้คนดูกิน ถ้าฝั่งไหนมีคนดูกินเยอะ ตาชั่งก็จะลอยขึ้น ส่วนฝั่งที่ตกลงก็จะมีไฟลอยอยู่ข้างล่าง การแข่งนี้เริ่มขึ้นแล้ว วาบุโทระจะเอาจริงแบบไม่ออมมือ วาบุโทระใช้เวลาไม่นานในการทอดวัตถุดิบตาชั่งของโคมัตสึตกลงไปเร็วมาก โคมัตสึเอาวัตถุดิบทุกอย่างมาหั่นรวมกัน และเอามาบดกลายเป็นเนื้อบดขนาดยักษ์ จากนั้นก็เทน้ำมันลงตาชั่ง ใช่ครับ ตาชั่ง โคมัตสึใช้ตาชั่งเป็นกระทะแทน ด้วยความร้อนที่ได้จากไฟด้านล่างทำให้เนื้อสุกไวมาก ทั้งคู่ทอดจนวัตถุดิบหมด ต้องมาลุ้นกันว่าคนดูจะกินของฝ่ายไหนมากกว่าวาบุโทระทำเป็นชิ้นพอดีคำแล้วค่อยๆเสิร์ฟ แต่โคมัตสึทำหลายๆชิ้นเพื่อให้กินกันได้พร้อมหน้า นี่เป็นวิธีที่แตกต่างกัน คนที่ชนะไปคือโคมัตสึ ซาอุดกับป้าเซสึที่เห็นแบบนั้นจะไม่ยอมประมาทเด็ดขาด หลังจากที่โคมัตสึชนะ เชฟทุกคนก็ทำการแข่งขันกันจนครบ การประกาศรายชื่อออกมาแล้ว โคมัตสึผ่านเข้ารอบด้วย รอบต่อไปจะคัดเหลือแค่ สิบหก คนเท่านั้น การแข่งคือการปรุงเกาะ ใช่แล้วเกาะทั้งเกาะเลย เชฟแต่ละคนต้องเลือกของที่อยากได้ แล้วไปเอาวัตถุดิบทั้งหมดมาปรุง การไปครั้งนี้สามารถเลือกคู่หูไปได้หนึ่งคน กลุ่มจตุรเทพก็ลงช่วยการแข่งนี้ด้วย คนแรกป้าเซตซึเลือกคู่หูเป็นโนโนะอยู่ที่เกาะสาวน้อย โคมัตสึเลือกโทริโกะอยู่ที่เกาะกูเม่ ไทรันเลือกโคโคะอยู่ที่เกาะพริก และคู่ที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็เกิดขึ้น บันเลือกซีบ้าอยู่ที่เกาะขนาดยักษ์ บันปากดีใส่ซีบ้าไม่หยุดทั้งสองเลยเข้าปะทะกัน ยูดาเลือกซานี่อยู่ที่เกาะสมุนไพร คู่สุดท้ายคือคู่มหาโหด ซาอุดเลือกซอมบี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกเกาะ ซอมบี้เห่อตัวเองมากที่มีเชฟระดับโลกมาเลือกเขา แต่เปล่าเลยซาอุดแค่อยากอยู่คนเดียว ก็เลยเลือกซอมบี้มา ตัวที่อยู่ตรงหน้าซาอุดคือหมึกยักษ์ ซาอุดจะใช้เจ้านี่ในการปรุงใช้นิ้วดีดแค่ทีเดียวหมึกยักษ์ก็โดนน็อกกิ้งไปแล้ว บนเกาะที่โคมัตสึอยู่มันมีของดีเต็มไปหมด แต่ทว่ามันเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที เพราะเก็บไปมันก็โตขึ้นมาอย่างไว ทำเอาทั้งคู่หมดหวังกันไปเลย บันยังใส่กับซีบ้าไม่ยอมหยุด แต่พอรู้ว่าเชฟคนอื่นๆเริ่มปรุงกันแล้ว บันก็หิ้ววัตถุดิบหนีไปเลย โทริโกะโคมัตสึถอดใจนั่งอยู่ที่ริมหาด โคมัตสึบอกให้โทริโกะกินวัตถุดิบที่หามาได้ สำหรับเขามาได้แค่นี้ก็ไกลมากแล้ว พอพูดแบบนี้ก็หล่อขึ้นมาซะงั้นแต่หน้าบูดอย่างกับตูดลิง โทริโกะสังเกตที่น้ำทะเลที่นี่มันสมบูรณ์มาก และทั้งสองก็คิดออกว่าน้ำทะเลเป็นที่มาของทั้งหมดบนเกาะนี้ สิ่งที่รวบรวมความอุดมสมบูรณ์ของเกาะไว้ก็คือหอยนางรม โทริโกะดำไปหาหอยแต่ก็ไม่เจอ ตอนนั้นเองที่มีอะไรโผล่มาที่ด้านหลัง มันคือหอยนางรมขนาดยักษ์ เหมือนเกาะที่เคลื่อนที่ได้ โทริโกะใช้หมัดตะปูสิบดอกจัดการไป หลังจากนั้นโคมัตสึก็เอาไปปรุงได้จนสำเร็จโคมัตสึได้เข้ารอบต่อไป ไม่นานรายชื่อการแข่งขันรอบต่อไปก็ออกมา โคมัตสึเจอกับซาอุด โทบุริโกะเจอดามาระสกาย โทริเจอลูลูบุ ซึระละมาม่าเจอมาคุเมะ จิรุเจอยูดา บันเจอไลเบเลอร์ อพอลโลเจอไทรัน ดารินเจอป้าเซซึ การแข่งดูเข้มข้นดี แต่ว่ามีอีกเรื่องที่เข้มข้นกว่า แมนซัมและจตุรเทพสัมผัสได้แล้ว สมาคมนักล่าอาหารกำลังบุกมาที่นี่โคมัตสึออกมาเจอเพื่อนสมัยเรียนที่ชื่อว่าอุเมะ อุเมะมาแสดงความยินดีกับโคมัตสึที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ อุเมะถามถึงทาเกะว่าไม่ได้มาด้วยกันเหรอ อุเมะขึ้นไปท่องอวกาศมาครึ่งปี ก็เลยไม่รู้เรื่องทางนี้ โคมัตสึยังไม่ได้บอกอะไรไป โทริโกะ โคโคะ ซานี่มาขัดจังหวะเอาไว้ก่อน คุยได้ไม่นาน อุเมะก็โดนตามตัวไปทำอาหารงานที่อูเมะทำอยู่คือเป็นเชฟส่วนตัวของโมอิประธานกูเม่ทัวริง โคมัตสึต้องออกไปแข่งแล้ว โทริโกะเอาใจช่วย เขาเชื่อว่าคู่หูของเขาต้องเป็นซูเปอร์เชฟได้แน่ ส่วนพวกโทริโกะจะช่วยการแข่งครั้งนี้ปลอดภัยเอง โคมัตสึออกไปเผชิญหน้ากับซาอุด คนดูเฮกันเต็มเลยการแข่งครั้งนี้ต้องแข่งในห้องมืด ข้างในจะมองไม่เห็นอะไรเลย ต้องใช้สัมผัสอย่างอื่นเอาแทน โคมัตสึและซาอุดเข้าไปข้างในกัน การแข่งได้เริ่มขึ้น โคมัตสึพยายามคลำหาวัตถุดิบ จนไปเจออะไรที่มันอุ่นๆ สิ่งนั้นเริ่มร้อนขึ้น มันไม่ใช่วัตถุดิบแต่เป็นมือคน คนที่อยู่ตรงหน้าโคมัตสึคือสตาร์จุน โทริโกะสัมผัสได้ถึงพลังนั้นจึงรีบดิ่งไปทันที รอบนอกตอนนี้มีฝูงสัตว์ประหลาดจากโลกกูเม่เต็มไปหมดทั้งบนท้องฟ้าและใต้น้ำยีราฟเบิร์กยังไม่ทันจะได้ร้องหัวมันก็ดันขาดซะแล้ว หุ่น จี ที หายตัวมาฟันคอพวกมัน นี่ไม่ใช่อย่างที่แมนซัมคิดไว้เลย ยีราฟเบิร์กงอกหัวออกมาใหม่ เป็นหัวของสัตว์ชนิดต่างๆ โหมดนี้เป็นโหมดโจมตีแบบเต็มที่ มันยิงลำแสงใส่ฝูงสัตว์จากโลกกูเม่ ด้านโทริโกะตอนนี้ก็เดือดจัดๆแล้วด้านนอกปะทะกันดุเดือดมาก คนดูแตกตื่นกันหมด โคมัตสึได้แต่อึ้งทำอะไรไม่ถูก ห้องมืดที่โคมัตสึอยู่ลุกเป็นไฟ เพราะพลังของสตาร์จุน โคมัตสึโดนจับแขนไว้หนีไม่ได้ ตอนนั้นเองที่ซีบ้าใช้โล่เสียงเข้ามาช่วย มันไม่ใช่โล่เสียงธรรมดา โล่นี้อาบไปด้วยพิษรุนแรงของโคโค่ สตาร์จุนใช้ไฟเผาพิษออกไปจนหมด แต่นั่นไม่ใช่แผนเดียวที่สี่จตุรเทพคิดไว้ ซานี่ใช้ airlock ใส่สตาร์จุน แต่ก็โดนเผากลับไปอีกครั้ง ข้างหลังของสตาร์จุนมีปีศาจตนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา คนที่คุณก็รู้ว่าใคร โทริโกเดินมาด้วยความเดือดจัด สตาร์จุนไม่รออะไรแล้ว เผารอบข้างให้กลายเป็นลานขว้าง สมาคมนักล่าอาหารทำให้การแข่งล่ม นั่นทำให้โทริโกะโกรธมาก แถมยังจะมาเอาตัวคู่หูเขาไปอีก โทริโกะใช้ขามีดใส่สตาร์จุนไปเต็มๆ กำแพงเสียงที่ซีบ้าสร้างเกือบจะเอาไม่อยู่ โทริโกะซ้ำต่อด้วยขาซ่อม ทำเอาสตาร์จุนพุ่งลงไปกระแทกพื้น โคโค่รับหน้าที่จัดการฝูงสัตว์บนฟ้า ถ้าพิษ machine gun ออกลง แต่ยิงไปได้ไม่นานก็มีคนมาดูดกระสุนไปจนหมด กรีนแพดมาต่อกรกับโคโค่ฝั่งซานี่ที่ช่วยโคมัตสึไว้ ก็ต้องเจอกับอะไรที่แสนเจ็บปวด ทอมมี่ลอสใช้แมลงตัดผมของซานี่ หน้าตาของแมลงน่าขยะแขยงมาก ซานี่แพ้ทางสุดๆไปเลย สัตว์ยักษ์กำลังไปเล่นงานคนดู ดีที่ได้บานช่วยไว้ บานก็เป็นอีกคนที่โกรธมากๆ กองทัพฝั่งเชฟเผชิญหน้ากับสมาคมกูเม่ เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ โดยเฉพาะมวยคู่เอกอย่างโทริโกะและสตาร์จุน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโทริโกะซีซั่นสอง part ที่ สิบสาม ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ